สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมโด่งนะครับ ท่านจะเรียกอาจารย์โด่งหรือพี่โด่งก็ได้นะครับ คราวนี้ผมมาในบรรยากาศนอกสถานที่นะครับ อันนี้เป็น เรือนไทยรีสอร์ทนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบุเปยอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เจ้าของรีสอร์ทก็ สนิทกันรักกันมาก และที่สำคัญคือคอเดียวกันคือคอพระเครื่องนะครับ ก็ คราวนี้ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่มาทำคลิปความรู้สบายๆชิวๆ กับณ เรือนไทยรีสอร์ทแห่งนี้จึงสังเกตว่าด้านหลังจะเป็นการสะสมของเก่า ทุกยุคทุกสมัยนะครับ ตรงตรงนี้อาจจะกลายเป็นหรือตอนนี้ก็กลายเป็น ภูมิปัญญาความรู้นะครับ ที่เกี่ยวกับการสะสมของโบราณสะสมของเก่านะครับ หากท่านมีโอกาสมาเที่ยวน้ำยืนอุบลราชธานีนะครับ แนะนำเรือนไทยรีสอร์ท นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อเขียนรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้นะให้ท่านเข้าไปคลิกดูนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ขอเป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องมากมาย หรือเกี่ยวกับด้านการทำประกัน ต่างๆที่ผมถนัดนะครับ อันนี้เราก็มา แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน ก็ผมก็อายุ ร่วมหกสิบแล้วนะครับ ก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายนะครับ โดยเฉพาะการต่อสู้ชีวิตนะครับ การเป็นหนี้ ถึงเจ็ดสิบล้านบาท แล้วก็ สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ใช้เวลาสิบปีนะครับ แล้วก็ความรู้ทางด้าน พระเครื่องนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็น เลขาธิการสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ เป็นนักเขียนนะครับ อย่างที่หลายท่านก็ทราบนะในนิตยสารพระเครื่อง สองสามฉบับนะครับ แล้วก็ยังเป็น อะไรอีกหลายอย่างที่ทำนะครับ ก็มีความรู้เรื่องด้านประกันชีวิตทำความรู้เรื่องเกี่ยวกับ พระเครื่องพอประมาณนะครับ คราวนี้เราไม่ได้คุยกับเรื่องต่างๆเหล่านั้น แต่เราจะมาคุยกันเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาการ ของความสำเร็จเล็กๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนกัน ผมเชื่อว่ามี กูรูหลายท่านเหลือเกินนะครับ ที่ให้ความรู้หรืออาจจะ มีที่ปรึกษานะครับ ไลฟ์โค้ชต่างๆมากมาย ซึ่งต้องขอบคุณ ผมเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนกัน จากประสบการณ์นะครับ ผมเองก็ ไม่ได้ว่าเป็นคนเก่งอะไรมากมาย เข้าเรื่องกันเลยนะครับ หัวข้อในวันนี้คือเดี๋ยวผมจะเขียนให้มันกระชับฉับไวสละสลวยกว่านี้นะครับ ในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่าบางครั้งการสูญเสีย การพ่ายแพ้การล้มเหลวนะครับ อาจจะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของเรานะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ไม่ต้องเจาะจงเรื่องพระเครื่องกับเรื่องประกันอะไรมากมายนะครับ ก็ ครับก็ เรามานึกถึงคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเรามานึกถึง การเสียกรุงศรีอยุธยาของเรานะครับ นะฮะก่อนอื่นต้องบอกว่าผมไม่ใช่เป็นนักประวัติศาสตร์อะไรฮะก็มีความรู้งูปลาปลานะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรา ไม่เสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยนะครับ การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองปี สองพันสามร้อยสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะครับก็ผ่านมาสองร้อยกว่าปีใช่ไหมครับ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะ สี่ร้อยสิบ นะประมาณนะครับ ร่วม สองถึงสามร้อย ปีเนี่ยนะครับเราลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราไม่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ย ปัจจุบันประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้าง นะครับก็อยู่ที่ท่านจะคิดกันต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับแต่เท่าที่ผมมองเนี่ย ถ้าเราไม่เสียกรุงครั้งที่สองเนี่ย นะครับ ผมก็มองว่า ผิดถูกก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้าเราไม่เสียกรุงครั้งที่สองนะครับฐานะของเราก็คงไม่แตกต่างจาก ประเทศพม่าณตอนนั้นนะครับเพราะไทยกับพม่ากรุงศรีอยุธยากับพม่านะครับก็รบพุ่งกัน ตลอดเวลา มาเป็นร้อยๆปีนะครับ เป็นที่รู้กันว่า เออมันเหมือนกับเป็นการสืบทอดอันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาโทษใครนะครับมันเป็นเรื่องของโบราณประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับก็เป็นที่รู้กันว่าอ่ะ นะครับทางพม่าก็ เหมือนกับกษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยที่ขึ้นขึ้นมาครองราชย์ตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ย ก็จะต้องถูกปลูกฝังว่ายังไงจะต้องตีกรุงศรีจะต้องครอบครองกรุงศรีให้เป็น เมืองขึ้นให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ กษัตริย์องค์แล้วองค์เล่าของพม่าก็จะต้อง ขึ้นมา แล้วก็มีเหมือนกับเป็นเป็นเป็นความสืบทอดทางความคิดว่ายังไงต้องตีกรุงศรีต้องให้กรุงศรีเป็นประเทศราชให้ได้ตกเป็นเมืองขึ้นให้ได้นะครับ นะครับกรุงศรีก็ถูกปลูกฝังมาว่ายังไงจะต้องยึดเชียงใหม่พิษณุโลกไปยันถึงกัมพูชาให้เป็นเมืองขึ้นให้ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเรามองย้อนดูว่าถ้าวันนั้นเราไม่เสียกรุงครั้งที่สองซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยเรา นะครับเสียอกเสียใจมาอย่างมากมายนะครับก็เป็นที่รู้กันว่าจะถูกจะผิดผมไม่ทราบแต่เท่าที่เรารู้มาก็นะกรุงศรีก็ถูกเผา ลาบเป็นหน้ากลองนะครับแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับจน พระเจ้าตากสินมหาราชเข้าไปกู้กรุงศรีได้นะครับหลังจาก เสียกรุงแล้วครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะบูรณะอะไรได้นะครับจึงย้ายเมืองหลวงมาตั้งที่ กรุงธนบุรีก่อนที่จะไปเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบัน ถ้าเกิดว่ากรุงศรีไม่แตกนะครับ ก็คงจะยับเยินพอสมควรนะครับนะฮะแล้วก็คงจะรบกันไปรบกันมากับพม่า นะครับตลอดเวลานะครับและหลังจากนั้นไม่นานอีกประมาณสัก น่าจะสัก ร้อยปีมั้งครับนะฮะก็พม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นนะครับตกเป็นเมืองขึ้นของ นะครับของผมก็จำไม่ได้ว่าอังกฤษหรือฝรั่งเศสนะเอาว่าตกเป็นเมืองขึ้นแล้วกันนะนะครับอ่ารู้สึกจะเป็นของอังกฤษมั้งครับนะฮะแล้วคิดว่าประเทศไทยจะรอดไหมครับนะครับถ้าเกิดไม่เสียกรุงครั้งที่สอง ก็คงไม่เกิดพระเจ้าตาก ที่เป็นประวัติศาสตร์ก็คงไม่เกิด ต้นรัชกาล นะครับ รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้านะครับก็คงไม่เกิดราชวงศ์จักรี แล้วก็คงไม่เกิดรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ทำนุบำรุงประเทศสยามมานะครับจนมาถึงรัชกาลที่ห้าก็เกิดการเลิกทาสใช่ไหมฮะเกิดการเลิกทาสนะครับถ้าตอนนั้นไม่มีไม่รู้จะเลิกทาสเมื่อไหร่นะครับและ ผมเชื่อว่าฐานะของประเทศไทยเราก็คงไม่แตกต่างกับพม่า แล้วเราก็คงจะไม่ได้บทเรียนนะฮะกษัตริย์ของบุรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าของไทยโดยเฉพาะรัชกาลที่ห้า ก็คงจะไม่ได้บทเรียนจากการเสียกรุงครั้งที่สอง ก็อาจจะตั้งอยู่ในความประมาท นะครับซึ่งอาจจะทำให้ รัชกาลที่ห้าของเราอาจจะไม่ได้ไปนิราชประพาสต่างประเทศเพื่อเอาวัฒนธรรมดีๆนะครับ เพื่อจะให้ประเทศสยามของเราในตอนนั้นเจริญรุ่งเรืองเพื่อให้ทัดเทียมกับนานาประเทศทางยุโรปและ เป็นผลทำให้จากบทเรียนของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนั้น นะครับก็ทำให้มานะครับเป็นบทเรียนทำให้พระองค์ ได้ทรงที่จะนำบทเรียนนั้นมาพัฒนาประเทศสยามให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมกับ ประเทศทางตะวันตกและทำให้รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษและฝรั่งเศส ใช่ไหมครับอันเนี้ยนะครับก็ อาจจะเกิดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ นะแล้วถึงตอนนั้นเราอาจจะต้องประเทศไทยอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นถ้าเกิดกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ไม่เสียกรุงครั้งที่สองประเทศไทยเราอาจจะตกเป็นเมืองขึ้น นะครับ ของอังกฤษหรือฝรั่งเศสที่เขาแย่งประเทศไทยกันเหลือเกินหรือประเทศสยามกันเหลือเกิน นะครับตอนนั้นก็คงจะเกิดขึ้นตรงนี้อันนี้ก็เป็นแบบว่าความรู้งูงูปลาปลาของผมทางด้านประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ กลับมาที่ตรง นะครับหลายคน นักศึกษารุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่ก็อยากจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ กันทั้งนั้นเลยนะครับนะครับก็มีหลายคนเนี่ยที่ไม่เรียนไม่จบมหาลัยอย่างบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft ใช่ไหมครับแล้วก็หลายคนครับที่ไม่จบ มหาวิทยาลัยนะครับนะครับแล้วก็กลายเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกหลายๆคนเลย นะครับที่เรียนมหาลัยไม่จบอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในระดับโลก อย่างเช่นบิลเกตแล้วก็คงมีอีกหลายๆตัวอย่างครับในชีวิตของท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ในชีวิตของผมนะ ผมเองก็ ขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองลดน้อยผมเองก็ไม่จบปริญญาตรีนะครับทั้งที่เพื่อนผมเนี่ย นะครับเพื่อนผมที่เรียนมาด้วยกันสมัยมัธยมเนี่ยก็จบ หลายคนก็จบเมืองนอกจบที่อเมริกาจบประเทศจีน จบอเมริกาหลายคนนะครับก็จบปริญญาตรีทั้งนั้นเลยนะแต่ผมเนี่ย เป็นหนึ่งที่น้อยคนในรุ่นที่ไม่จบปริญญาตรีน้อยมากนะครับผมก็ไม่จบปริญญาตรีก็เพราะว่าจะต้องช่วยเหลือกิจการคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าพี่ชายผม ก็ดัน ไม่ปกตินะครับเป็นชีวิตไม่ปกติ นะครับก็ทำให้ผมกลายเป็น ผู้ชายคนที่สาม นะครับคนโตพี่สาวก็ไฟบังคับให้จะต้องช่วยเหลือกิจการคุณพ่อคุณแม่ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆสมัยเรียน ก็เลยทำให้ไม่จบปริญญาตรีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย พอมีฐานะนะครับถามว่าผมจะไปเรียนต่อที่อเมริกาหรือจะไปเรียนต่อที่เยอรมันตอนนั้นนะครับผมก็ตัดสินใจอยู่นานนะฮะส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่ากลัวต่างประเทศเหมือนกันแต่จริงๆแล้วก็ควรจะไปนะสุดท้ายก็ตัดสินใจนะครับ นะก็เรียนวิชาชีพช่างก่อสร้างนะครับแล้วก็ จบแค่ปวสแล้วก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ นะก็จนมาถึงป่านนี้นะครับนะครับถ้าผมไม่เจ๊งนะครับ วิกฤตการณ์ปี สี่สิบ ซึ่งล้มเหลวเหมือนกันถูกไหมถือว่าเป็นการล้มเหลวเป็นการผิดพลาดหรือเป็นการเจ๊งอะไรก็แล้วแต่ทางธุรกิจนะครับจากปี สี่สิบ นะครับแล้วทำให้ผมเป็นหนี้เจ็ดสิบล้านบาทนะครับผมก็คงไม่มีโอกาสได้มาเป็น คนที่เชี่ยวชาญด้านพระเครื่องหรืออาจจะไม่มีโอกาสที่จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจประกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ชีวิตผมก็คงไม่ดำเนินมาถึงวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นหนี้เจ็ดสิบล้านบาท แล้วก็ใช้เวลาอีกสิบปีในการปลดหนี้เจ็ดสิบล้านบาท ก็เรียกว่า แฮกแฮกแฮกจนถึงวันนี้นะครับ เพราะนั้นก็อยากจะบอกกับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านหรือท่านผู้ชมทุกท่านก็ตามนะครับที่ทุกคนก็จะมีประสบการณ์ของชีวิตนะครับ นะครับที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวดความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าเสียรู้โดนหลอกสารพัดนะธุรกิจเจ๊งนะครับ โดนหลอกโดนโกงสารพัดผมก็โดนมาหมดแล้วครับนะครับ โดยเฉพาะวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ นะครับนะที่ทำให้ผมเป็นหนี้เจ็ดสิบล้านนะครับแต่ ความชอกช้ำเหล่านี้มันก็ทำให้ผมเข้มแข็ง แล้วก็สู้กับชีวิต นะครับจนกระทั่ง ก็ปลดหนี้เจ็ดสิบล้านบาทได้ นะครับก็กลายเป็น ผู้ภาษาบ้านๆก็กลายเป็นเซียนพระ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งผมก็กลายเป็นนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตเล็กๆใน ระดับหนึ่งนะครับ ก็ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าถ้าเป็นเรื่องดีเราคงไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เนี่ย ผิดหวังล้มเหลวเจ๊งบงโดนโกงนะฮะผิดพลาดใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเราย้อนมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย เราจะรู้ว่ามันเป็นบทเรียนที่ดี หรือบางทีมันอาจจะเป็น ก้าวบันไดก้าวหนึ่ง ของความสำเร็จ ในเบื้องต้นเพราะความเจ็บปวดความผิดพลาดความล้มเหลวความพ่ายแพ้ทั้งปวงเนี่ยนะ มันทำให้เราหัวใจเราเนี่ยนะครับแกร่ง ทำให้ใจเราแกร่ง นะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยรอบคอบมากขึ้น สู้ชีวิตมากขึ้นระมัดระวังมากขึ้นรอบคอบมากขึ้นในการที่จะก้าวต่อไปจากความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา กลับมาถึงปัจจุบันในวันนี้ เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งขึ้นมาอีกนะครับบางคนก็บอกว่า วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ประเทศไทยเป็นหนี้ทั้งประเทศนะครับ แต่มันก็แค่ sector หนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมบางอย่างของโลกเนี่ยมันยังไปได้ดีนะครับแต่สำหรับวิกฤตการณ์ โควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ นะครับนะฮะเป็นถึงปีที่สองและกำลังเข้ามาปีที่สามของเดือนมกราเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เรา ลำบากหรือเขาเปรียบเทียบว่ามันแย่เพราะมันทั้งโลก แล้วทุกสาขานะครับที่ทั้งโลกนะฮะที่ทำให้คน ผิดพลาดหรือ ตกระกำลำบากยากเข็นธุรกิจเจ๊งสารพัดสารเพเลยนะครับที่มันหนักกว่าต้มยำกุ้งด้วยซ้ำไปนะครับ และเนี่ยและนี่มันก็คงจะเป็น มันคงจะเป็นบททดสอบอีกบททดสอบหนึ่งที่ ขอโทษผู้หยาบๆโคตรพ่อโคตรแม่หนักเลยใช่ไหมครับนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รับผลกระทบนี้เช่นกันนะไม่ได้ดีกว่าทุกท่านนะครับแต่ทั้งหมดที่เล่ามายืดยาวคุยมายืดยาวเนี่ยก็อยากให้เป็นกำลังใจกับทุกท่านว่าทุกความผิดหวัง ความพ่ายแพ้ความยากลำบาก ความผิดพลาดในอดีตทั้งปวงจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ มันจะเป็นบันได ก้าวหนึ่งหรือสองก้าวหรือสามก้าวแรกที่ทำให้เราเนี่ยแกร่ง นะครับขอให้เราเนี่ยนะครับ ก็พูดซ้ำซากนะก็ต้องต่อสู้นะครับฟังดูแล้วมันเหนื่อยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดให้มันเป็นบวกนะครับว่าความลำบากในตอนนี้ซึ่งมันก็จะกลายเป็นอดีตในวันข้างหน้าเช่นกันเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราแกร่งรอบคอบ นะครับ แกร่งรอบคอบ วางแผนให้ดีๆนะครับ นะครับ ความผิดหวังความล้มเหลวความพ่ายแพ้มันเกิดขึ้นหลายครั้งในชีวิตนะครับ อยากจะฝากบอกว่า ถ้าคิดให้มันง่ายขึ้นมองให้มันมองให้มันเป็นบทเรียนมองให้มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะครับและอีกความคิดหนึ่งก็คือนะครับก็ ให้เราให้เราเนี่ยกระทำการใดๆก็ตามนะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะครับ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยมองว่า มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ได้นะครับ และให้เรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสำความผิดหวังล้มเหลวมันเกิดขึ้นหลายครั้งมาก นะครับก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ขอเพียงแค่เราคิดว่า เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็พ่ายแพ้ผิดหวังแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าเราอาจจะล้มเหลวผิดหวังเสียใจสักร้อยครั้งขอเพียงหนึ่งครั้ง แค่หนึ่งครั้งที่เราประสบความสำเร็จ มันก็คุ้มค่าและก็เพียงพอดังนั้นทุกความผิดหวังล้มเหลวเสียหาย มันคือหนึ่งในสถิติของความสำเร็จ นะครับ คิดง่ายๆคือ ผิดหวังเริ่มใหม่ผิดหวังเริ่มใหม่ทำใหม่ผิดหวังอีกใช่ไหมเริ่มใหม่ทำใหม่นะเดี๋ยวมันจะต้องมีสักหนึ่งครั้งในร้อยครั้ง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ขอเพียงเราอย่าหยุดทำโปรดไฟครั้งนะครับอย่าหยุดทำ ขอเพียงทำใหม่เริ่มทำใหม่และก็เริ่มทำใหม่และก็เริ่มทำใหม่ อย่าหยุดที่จะทำมันต้องมีสักครั้งหนึ่งเว้ยที่เราจะชนะและประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมเองก็เหมือนทุกท่านครับผมก็เริ่มต้นใหม่ ถึงวันนี้อายุเข้าเลขหกแล้วก็ยังเริ่มต้นใหม่ทุกวันทุกวันไม่หยุดที่จะทำเริ่มต้นใหม่ทุกวันเมื่อวานผ่านไปแล้ว โทษนะครับช่างแม่งวันนี้เริ่มต้นใหม่ทำอะไรก็ได้ครับที่มัน มันก้าวหน้าขึ้นมานิดนึงมันสร้างประโยชน์ขึ้นมานิดนึงทำความดีขึ้นมาอีกนิดนึงทุกวันทุกวันนะฮะพรุ่งนี้เริ่มวันนี้ก็เริ่มใหม่อดีตช่างมันวันนี้เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกวันมันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและผมเชื่อว่า เราทุกคนทำได้แน่นอนหวังว่าครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านอาจจะวกไปวนมาก็ตามภาษาสวนะครับเป็นกำลังใจครับสู้ๆกันครับ เริ่มต้นใหม่คิดไม่ต้องคิดมากครับว่าหวานช่างมันละวันนี้เริ่มต้นใหม่ทำอะไรก็ที่จะเป็นประโยชน์สักหนึ่งอย่าง อย่างน้อยนะครับทำทุกวันครับ เริ่มต้นใหม่ทุกวันครับมันต้องสำเร็จสักวัน โชคดีกันครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เย่